อ่ะที่เมื่อกี้เราพูดถึง Google Hacking Database ใช่ไหมครับ ก็ต้องถามดูว่าไอ้หน้าเว็บไซต์พวกเนี้ยนะครับเบราว์เซอร์พวกเนี้ยคุณใช้เบราว์เซอร์อะไรบ้าง ใช้ใช้ Chrome อย่างเดียวเหรอ และ install Windows เปิด Edge ของ Microsoft ดาวน์โหลด Chrome ไอ้ Microsoft รู้นี่เสียใจตายเลย คุณว่าจริงป่ะเฮ้ยลง Windows เสร็จปุ๊บเปิดนะเปิด Microsoft Edge เพื่อดาวน์โหลด Chrome เอ้ยแล้วจริงๆ Microsoft Edge มันจะใช้ทำอะไรวะนั่นน่ะจริงป่ะ เฮ้ยมันมันคือเบราว์เซอร์นะจ๊ะใช่ป่ะไม่เห็นมีคนใช้เลย <laughs> มีมีหน้าที่เพียงเพื่อไหมเป็นทางผ่านไปดาวน์โหลด Chrome หมื่น <laughs> ไม่คำคำถามไม่อยู่ไหนครับ อันนี้แค่ล้อเล่นล้อเล่นนะครับอ่ะตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับไอ้เทอมที่เป็นแท็บแท็บพวกนี้เราเรียกว่าอะไรมันมีเทอมเรียกอยู่ ตรงนี้เราเรียกว่า title title นะครับอ่าเป็น title เป็นหนึ่งในอีกหนึ่งในพารามิเตอร์ของ Google Hacking Database นะครับ อันนี้คือ title และตรงนี้เรียกว่าอะไร ยู อาร์ แอล ครับ ในและส่วนในข้อมูลพวกนี้เราเรียกมันว่า text เรียกว่า text เพราะ Google Hacking ครับ ผมพาคุณไปเว็บนี้ครับ exploit ครับ exploit ดี บี ไปเว็บนี้ exploit ขีด ดี บี ครับ ไปนี่ครับ exploit ขีด ดี บี dot com ครับ ถึงแล้วเนาะ เว็บนี้ครับคนนิยมจะใช้ในเชิงของตรวจสอบดูครับว่า มันมีช่องโหว่อะไร แล้วช่องโหว่นั้นถูกเจาะไปแล้วหรือยังโดนบรรเทาแล้วหรือยังเนี่ย ตัวอย่างครับ เช่น ถ้าคุณใช้เว็บแล้วเขียนด้วย พี เอช พี นะครับ อันนี้ครับ นี่โดนโดน injection โดน inject นะศัพท์เยอะเนาะ inject แปลว่าการฉีดยาใช่ไหม เออถ้าเรารู้จักเรื่องของ database หนึ่งในกระบวนท่าของการพวกเจาะข้ามไปที่ database เลย ใช้ database กันไหมครับ ใช้ปะ ใช้เนาะ อ่า database นะหลักใหญ่ๆ ไม่ว่าคุณมันมีอยู่สองแบบด้วยกันครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของ database นี่ ครับ database ครับจะมีในลักษณะนี้ มีแบบ เอส คิว แอล กับ No เอส คิว แอล หมื่นหมื่นบางท่านบอกอ๋อ เอส คิว แอล คือ database No เอส คิว แอล ไม่ใช่ database ไม่ใช่สองตัวนี้คือ database ครับ บอกว่าจริงเหรออาจารย์จริง อ่า ต่างกันไงก็ต่างกันไง คุณคิดว่า เอส คิว แอล กับ No เอส คิว แอล ต่างกันอย่างไรครับ อะ นี่ขอไมค์หน่อยน้องเราขอไมค์ให้น้องเรานิดนึง อ่าเอาเอาไมค์ให้ <laughs> อาจารย์ที่หนึ่งนี่เดี๋ยวอาจารย์เราจะตอบเราเรามีสำคัญอ่า เอส คิว แอล กับ No เอส คิว แอล ต่างกันยังไง
ต่างกันที่ NoSQL จะไม่มีแบบ relationship อะไร
อ่าใช่ใช่ใช่ถูก
เช่นแบบ
เอส คิว แอล เนี่ยจะมี relation ครับอ่าแล้วเรามีของปลอบใจให้น้องเราด้วยนะ
มีโน้ตบุ๊กค่ะ
อ่าอยากได้โน้ตบุ๊กไหมอ่ะจ้ะร้อนร้อนเอาร่มมาพัดไป
โน้ตบุ๊ก
อ่า เอส คิว แอล เนี่ยจะเป็นมี relation relational นะครับ ถ้าถ้าเราทำเรื่องของ database เนาะมันจะมีพวกที่เป็น ดี แอล ซี D อะไร ดี เอ็ม แอล ดี ดี แอล ดี ซี แอล อ่ะถ้าเกี่ยวเรื่องของ database นะครับนะครับจะมีเรื่องของพวก data definition ดี ดี แอล เนาะ definition language กับ data control language แล้วก็ data multi manipulation language นะครับพูดเรื่องของข้อมูลแหละนะครับ ส่วน NoSQL เองนั้นเนี่ยนะครับไม่มี relation ครับ เหมาะสำหรับพวกที่เป็น big data ข้อมูลขนาดใหญ่ครับ ขืนมาเป็นมี relational ที่เป็นนะ master แล้ว master key ใช่ป่ะอุ๊ยกว่าจะผูกกันตายนี่ครับ จริงไหมอ่าเพราะสองตัวนี้คือ database เหมือนกันนะต่างกันแค่ มีความสัมพันธ์กับไม่มีความสัมพันธ์ มันจะผูกกับเรื่องของพวก table โอ้โหนี่ต้องรู้ database ด้วยนะเฮ้ยหนีไม่พ้นครับ ถ้าแนะนำเนาะพวกเราต้องเข้าใจเรื่องของ Data ด้วยนะ เพราะ Data เองเนี่ยปัจจุบันมีความสำคัญนะครับ ไปถ้ามีโอกาสเนาะไปเรียนรู้ต่อครับเรื่องของพวก Data Mining Data Analyze Data Science นะครับต้องต้องใช้ครับต้องใช้ แล้วยิ่งถ้าคุณสามารถเอาข้อมูลนั้นนะมาวิเคราะห์ได้นี่สุดยอดมากเลยนะครับเอา Data มาทำแล้ว บี ไอ ใช่ไหมอ่าบอกจาน บี ไอ คืออะไรเอาช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยกันรอบนอกนะอ่าไม่รู้เยอะเหมือนเป็นเลยยังไงก็ไม่รู้นะนะผมผมผมวันนี้อารมณ์ประมาณถูกบังคับให้รู้เนาะ <laughs> ไม่รู้จะรู้เลยทำไมเยอะแยะนะคุณบอกเลย <laughs> อ่ะเราต้องใช้เราต้องใช้ครับเพราะในเรื่องของ injection อย่างเงี้ยครับ คือมันใช้เทอมที่เป็นเรื่องของ ถ้าคุณใช้ข้อ database ปุ๊บเนี่ย ยังไงสักคุณหนีไม่พ้นตัวหนึ่ง หลักใหญ่ ๆ ของการ query data ใช่ไหมผมก็เชื่อว่าพวกเราน่าจะเคยใช้คำสั่งคำสั่งหนึ่งแหละ select star from where ใช้กันนะอ่าถ้าเรียนรู้เรื่องของ database ไม่รู้จักเทอมนี้นี่ เครียดเลยนะใช่ไหม select star from where เนี่ยใช้เป็นนะท่าไม้ตายนะของการ inject เลยนะนั่นน่ะของการคืออะไรวะอ่านะเป็นเรื่องของตรรกศาสตร์ครับนะเป็นเรื่องของเอ่อคณิตศาสตร์ที่คุณต้องเรียนรู้นะเพิ่มเติมในด้านของ database แล้วกันนะมันเป็นเรื่องของการใช้เนี่ย exclusive or Exclusive or ครับนะการ inject บอกมา exclusive or มันคืออะไรนะ exclusive or คืออะไรนะ เราเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซตป่ะเฮ้ยเรื่องของตรรกศาสตร์ไง ที่บอกว่าอะไรครับ จริง ๆ เป็นจริงไงจริงกับไม่จริงก็คือจริง ยังไงต้องมันต้องจริงให้ได้จริงไหมถ้ามันจะไม่จริงก็ต่อเมื่อมันไม่จริงกับไม่จริงอ่ะงงเฮ้ยเรื่องเรื่องของคอมพิวเตอร์ในเรื่องของการเจาะบางครั้งเราอาจจะต้องเข้าใจในเรื่องเรื่องเรื่องทั้งเซตเรื่องเซตด้วยนะนะเพราะว่าในด้านของ database มันมีเรื่องของการทำนะ union การทำอะไรครับ intersect ใช่ป่ะอ่าเยอะครับ เยอะเยอะอยู่บอกครูเป็นหลักของพวกคณิตศาสตร์จ๋าเลยเนาะอ่านะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ บอกยังยังงงงมึนๆนะไม่เป็นไรครับอันนี้นะคณิตศาสตร์อ่ะในหน้านี้ครับ มันจะบอกคุณว่าตรงไหนที่เป็นช่องโหว่บ้างเห็นไหมเนี่ยคุณใช้เว็บตัวไหนเนี่ยนะครับ วิธีการอะไรนะใครใช้ SolarWinds บ้างครับเนี่ยโดน attack อยู่ในเรื่องของพวกนี้ครับอ่า race condition ใช่ไหมใช้ X S S คือ cross site script ครับ เขียนสคริปต์แล้วฝังนะเขียนสคริปต์แล้วฝังได้นะครับ นี่เยอะเลยเห็นไหมแล้วเว็บนี้เกี่ยวอะไรกับ Google Hacking Database ผมพาไปนี่เลย ฝั่งซ้ายมือครับ มีตรงนี้อยู่ครับ เจอไหม G H D B Google Hacking Database ตรงนี้กดครับ นี่ มันมีเทอมต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยของการใช้ Google Hacking Database ครับ เนี่ย in title title คืออยู่บนนี้เห็นไหมนะ in text คือตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย อ่า แล้วก็มี site เห็นไหมเจอ site ไหมเจอนะครับเอ่อ in title in text in U R L เนี่ยเยอะแยะเลย เห็นไหมครับ เจอไหมเจอไหมอ่ามีอีกตัวหนึ่งครับที่อยากให้เห็นภาพเนี่ย สมมติเราใช้ Google เหมือนกันเนาะเนี่ย Google เนี่ย .com แต่ผมพิมพ์ใหม่ครับ เมื่อกี้เราเห็นพิมพ์คำว่าแล้ว password แล้วใช่ป่ะ เราพิมพ์คำว่า login แล้วใช่ไหมทีนี้ผมเปลี่ยนใหม่ครับ ผมเปลี่ยนคำว่าเป็น index ได้ป่ะ index ไม่ใช่บริษัทขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม่ใช่อ่าดูนะดูนะคีย์ต่อนะดูนะ index เคาะวรรค of เคาะวรรค slash แล้วกัน ดูนะครับ ผมทำอะไรครับ ดูนะ แล้วก็ตามด้วย site แล้วกัน colon จุดอะไรอะ th แล้วกันอะไรเงี้ย อ่า พิมพ์เนี้ยลองพิมพ์ดูครับ ถึงยัง ได้แล้วเนาะ index ครับ อ่าเนี่ยแล้วผมก็ทำเงี้ย ชอบอะไรเดียชอบอันไหน สมมติผมกดเข้าไปอย่างเงี้ย จึ๊ก เจออะไรไหมเจออะไรไหม เจออะไรครับนี่นี่เจอไหมเจอไหมเจอไหม อ่าแล้วก็จึ๊กนี่นี่โอ้มีอะไรอีกไหม ได้ไหมครับเจอไฟล์ป่ะ แล้วนั่งดูไปเรื่อยๆเจอไฟล์นะข้อมูลสำคัญไหม ของคุณมีป่ะ แล้วคุณคิดว่าถ้าผมเข้าไปสักอันเงี้ยขำๆเนาะ ไม่รู้เหมือนกันผมกดเข้าไปเงี้ยจึ๊กเงี้ย อ่าแล้วผมในห้องมี database ด้วยไม่เอาอยู่เขาเลย อยากได้แล้วครับ อ่า โอ้ทำไมใช้เว็บได้ไม่มี YouTube ด้วยแอบไปดู YouTube นะ <laughs> อย่างเงี้ยมีไหม อ่า อย่างเงี้ย ผมไม่เข้ามาคำถามคือของพวกคุณมีหรือเปล่า เนี่ยผมเข้าอย่างเงี้ยตึ๊กเข้าไป อ่าเว็บไหนไม่รู้แหละผมกดเข้าไปคำๆเล่นๆนะครับเจอว่าไม่รู้เนี่ยผมกดเงี้ยเข้าไป โอ้มาอื้อเลยอย่างนี้ก็ไม่เอา เจอไหมครับเอาปีแล้วปีล่าสุดปีหกเจ็ดเนี่ย พวกนี้ไฟล์อะไรเนี่ยนะ สนุกไหม โอ้มีนะ บิลมีนะครับ เอ่อ funding มี job มี knowledge นี่มี เค พี ไอ Excel เนี่ยเปิดได้ไหม เห็นไหม อย่าไปยุ่งเขาเลยครับผมก็ถอยออกเฉยๆไม่มีอะไร ง่ายไหม อ่าคุณว่าเว็บคุณมีป่ะ ทดสอบดู แล้วเข้าไปปุ๊บเจอ แล้วถ้าบังเอิญไปเจอข้อมูลสำคัญ คุณว่าเขาจะอ่านป่ะ นี่ คุณว่าการทำแบบนี้ ในด้านของการเจาะระบบเขาเรียกว่าอะไรนี่ <laughs> คุณว่ามันเรียกว่าอะไรครับอันนี้เนี่ยนี่นี่นี่ใช้ WordPress อยู่ป่ะเนี่ยครับ ดับเบิลยู พี Content มีป่ะ ไม่มองปุ๊บรู้เลยเลยป่ะโอ้โห บางคนก็อาศัยแบบง่ายๆนะใช้ AppServ ใช้ป่ะรู้จัก AppServ กันไหมครับ รู้ไหม AppServ เนาะ บางบางทีมองหน้าอุ้ยจานไม่ AppServ โคตรเชยเลยเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ XAMPP แล้วจานครับครับ <laughs> ไม่ไม่ XAMPP ก็อะไรเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแม่ คุณจะเอาอะไรเออ XAMPP ใช่ป่ะ นี่เดี๋ยวนี้มี WAMP ครับ ใช่ป่ะ อ่า WAMP ไม่พอครับเดี๋ยวนี้มี MAMP ครับ ผมจานมี MAMP ด้วยเหรอวะมีดินี่ไง XAMPP WAMP MAMP อะไรของมันโอ้ยไม่รู้เยอะแยะหมดเลยปวดหัว ใช่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ web server ทำง่ายครับ ไม่ต้องคิดเยอะลง install Windows เสร็จใช่ป่ะ ไปดาวน์โหลดพวกเนี้ยครับ XAMPP MAMP MAMP AppServ เยอะแยะเลยใช่ป่ะเออแล้วก็ปิดตาข้างเดียวแล้วก็เน็ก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 เยอะเยอะแต่กี่โอเคอ่ะใช่ป่ะคุณได้ web service ขึ้นมาเลยนะ สิ่งที่คุณได้คือแล้วได้ Apache หนึ่งตัว ได้แล้ว พี เอช พี Admin อีกหนึ่งตัวแถมด้วย Database MySQL อีกหนึ่งตัวจริงป่ะแล้วคุณก็ไปใช้ครับ ไปหา WordPress template อื้อเลยจริงไหมอ่าก็เอารูปใส่เอาคำที่คุณอยากได้วาง แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เว็บของคุณจบ วันนี้เอาขึ้นพรุ่งนี้โดดเอาลงครับ ทะลุทะลวงเลยครับ เละ จริงไหม <laughs> เอ้าจริงคุณบอกวิจารณ์มันเล่นนะจริงๆมันมันโดยเดียว อ่าเนี่ยเห็นไหมคุณเจอเงี้ยเฮ้ยแหมมันเห็นเป็นนี่ เนี่ยเนี่ยแล้วเข้าไปดูครับ แล้ววันนี้ถ้าเขาเข้าไปปุ๊บเขาเข้าไปได้ถึงเอาไฟล์วางได้ป่ะ เออ ใช่ป่ะเอาสคริปต์วางสักหน่อยโอ้ คนทำสนุกเนาะแต่คนถูกกระทำไม่หนุกด้วยนะจ๊ะ จริงไหมครับ คำถามคือเว็บของเรามีอย่างนี้หรือเปล่า ถ้ามีเอาออกด้วย คำถามคือไอ้ท่านี้มันเรียกว่าอะไรล่ะอาจารย์อือตรงเนี้ยมันเรียกว่าอะไรเนี่ย เนี่ยครับผมมีสองพันสี่เนี่ยมีอะไร element มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไอ้นี่ทำเกี่ยวสกรีนเหรอผิวหนังเหรอเกี่ยวอะไรเนี่ย มีรูปด้วยเนี่ยพวกนี้เป็นรูปครับดาวน์โหลดรูปไปดูเอา นะ เทอมนี้เรียกว่าอะไรครับ การเข้าไปเดินเล่นใน Directory Service ตรงนี้ เราเรียกมันว่า Directory Traversal ครับ เทอมนี้ครับ Directory Traversal ครับ ถูกเรียกว่าเป็นเทอมนี้ครับ เนี่ยเขาเรียกเทอมนี้ว่า Directory Traversal Attack ของพวกเรามีหรือเปล่า ไม่บอกหรอกครับอาจารย์ไม่มี เช็คเองเช็คเองนี่เฮ้ยมันมีหลายท่าในการเช็คไงจริงไหมครับ เอาไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากนี้ Google Hacking Database นี่ยังไง เฮ้ยมันมีหลายหน้านะครับตรงนี้นะ อ่าเนี่ยครับหน้าสองหน้าสามแล้วแล้วคุณก็ search หานี่ไงเอาละพอคุณรู้คำของเขาใช่ป่ะคุณก็มา search หาดูเนี่ยนะ Directory ครับ Traversal ครับนี่ Traversal นี่เลยมีเปล่าไม่รู้ครับอ่าไม่มีก็โอเคครับแล้วคุณไปหาวิธีการ attack ใหม่จริงๆไม่ได้แค่ไม่ได้มีแค่นี่นะ เอ่อ index นะ เนี่ยมันมีพวกนี้อยู่เห็นป่ะ underscore layout เงี้ยมีป่ะครับอ่า อ๋ออันนี้ฝั่ง password เลยเหรอก็ดูเครียดเลย <laughs> อ่ะลองหาดูครับ แล้วถ้าสมมุติเขาเข้าไปได้ เข้าข้อมูลวางได้ เอาสคริปต์แบบไฟล์ รันได้เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการครับ เพราะเวลาตอนที่คุณจะเอาขึ้นเว็บออกไปให้เขาใช้อะแล้วคุณลองเช็คของคุณดูแล้วเจอพวกนี้ครับ คุณก็ต้องหยุดไว้ก่อนเนี่ย ยังไม่ต้องโปรไวเว็บให้หรอก ถ้าคุณทำได้ คนข้างนอกเขาก็ทำได้ เห็นไหม แล้วมันก็ถูกโจมตีกันได้ง่าย เทอมนี้เรียก directory traversal นะครับ เห็นไหมครับ ทดสอบครับ ลองหาดูเองละกันนะครับ มีไหม มีมี access ด้วยอ่ะ access คืออะไรทรัพย์สินของเขามีอะไรบ้างแล้วเนี่ย ก็ลองกดเข้าไปดูได้ครับ แต่อย่าลืมนะครับ กระบวนท่าพวกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการที่ทำได้ใช่ แต่ผิดพรบเลยนะครับ นี่ เอส ที จี Database นะครับ Database Story ครับ ไม่งานแล้วก็ภาคการศึกษาครับ แต่เนี้ยเอกชนก็มี เนี่ยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าไฟล์นั้นสำคัญมากไหนคุณก็ต้องไปดูครับ ถูกไหมถ้าถ้าสำคัญก็เอาลงซะอย่าไปยุ่งกับอย่าไปไม่ต้องไปบอกชาวโลกครับ ให้เขารู้นะ เพราะพวกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการที่ช่วยคุณในการตรวจสอบก่อนไง ใช่ไหมพอคุณรู้แล้วว่าตรงนี้ถือว่าเป็นช่องโหว่ ของเราเราก็ทำไมครับ หาแนวทาง หาวิธีการแล้วก็อุดปิดมันซะ เห็นไหมครับอ่าเพราะสิ่งคำเทอมหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ให้คุณรู้จักนะครับในด้านของช่องโหว่ครับ เราก็เลยเรียกมันว่า vulnerability vulnerability ครับ ช่องโหว่